มาติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ อีกไม่กี่วันเท่านั้นนะคะที่คณะรัฐมนตรีค่ะนำโดยนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็จะไปประชุมคณะรัฐมนตรีที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ
ค่ะ
เป็นการประชุมครม.สัญจรนั่นเอง ก็มีการจับตามองกันนะ
ค่ะ
ว่าเมนูที่จะเสิร์ฟบนโต๊ะคณะรัฐมนตรีครั้งนี้จะมีเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูการเตรียมพร้อมกันค่ะ ทางจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เตรียมเมนูโต๊ะโคราชสุดแซ่บรับคณะรัฐมนตรีนะคะ ในการประชุมครม.สัญจร หนึ่งถึงสอง กรกฎาคมนี้ การันตีความอร่อยของดีของเด่นของเมืองย่าโมเลยค่ะ ที่ห้องประชุมสุวัฒน์ลิปตพัลลภหนึ่ง อาคาร สามหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นายสุวัฒน์ลิปตพัลลภ ประธานสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา พร้อมด้วยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อดิศร นาวนนท์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา รวมไปถึงนายเทวัญลิปตพัลลภที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีนายวัชรพลโตมรศักดิ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข คณาจารย์ และคณบดี ร่วมกันหารือการเตรียมการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ กลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่ง นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ และเตรียมการต้อนรับนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง กรกฎาคมนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับไฮไลท์นะคะโดยเฉพาะการเตรียมเรื่องของอาหารทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะได้เป็นผู้รับผิดชอบในการเตรียมอาหารสำหรับคณะรัฐมนตรีสำหรับอาหารเช้าค่ะอาหารว่างแล้วก็อาหารกลางวันซึ่งได้จัดเตรียมเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชสีมาค่ะและอาหารที่มาจากงานวิจัยของทางมหาวิทยาลัยรวมทั้งได้ใช้กาแฟดงมะไฟนะคะที่เป็นกาแฟที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดนครราชสีมาค่ะอาหารใช้ภาชนะที่ทำจากกาบหมากซึ่งทำที่อำเภอสูงเนินนะคะโดยเฉพาะอาหารพื้นถิ่นโคราชค่ะที่ได้รับการอนุรักษ์และต่อยอดโดยรองศาสตราจารย์วัฒนาพรโชครัตนชัยค่ะอาจารย์ประจำหลักสูตรคหกรรมศาสตร์ได้เผยแพร่องค์ความรู้ดังกล่าวนะคะให้กับชุมชนโดยใช้ชื่อโต๊ะโคราชค่ะการันตีรสชาติความอร่อยแซ่บแล้วจะติดใจประกอบไปด้วยต้มยำไก่บ้านใบมะขามอ่อนค่ะคั่วหมี่โคราชไก่ย่างท่าช้างค่ะส้มตำโคราชเมี่ยงคำโคราชลอดช่องไผ่ทองสยามส่วนข้าวเนี่ยใช้ข้าวหอมมะลิทุ่งสำริดค่ะและข้าวหอมมะลิทุ่งสำริดระยะเม่าค่ะแล้วก็จะมีกาแฟดงมะไฟค่ะขนมจีนประโดกบ้านครูยอดกับลาบหมูร้านลาบสมพิษตอกจันค่ะซึ่งได้รับรางวัลบิบกูมองจากคู่มือมิชลินไกด์ค่ะฉบับประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนร้านอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชสีมาค่ะอาทิกุ้งดองภัตตาคารเสี่ยวเซี่ยวข้าวมันไก่ค่ะร้านรักกาแฟก๋วยเตี๋ยวร้านหอมโอชา
อื อยากกระโดดไปอยู่บนโต๊ะของที่ประชุมในครั้งนี้เลยนะคะ
ค่ะ
น่าทานทุกเมนูเลย นอกจากนี้ค่ะ ของที่ระลึกจังหวัดนครราชสีมาและทางมหาวิทยาลัยก็ได้เตรียมนะคะ มอบของที่ระลึกให้กับคณะรัฐมนตรีค่ะ เป็นกระเช้าโอท็อปโคราชดีเจนตอกเดย์ถ้าออกเสียงยังไงเนี่ย เดี๋ยววันนั้นต้องไปฟังชาวโคราชเขาออกเสียงกระเช้านี้เลยนะคะ ซึ่งก็มีสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชสีมา สิบเก้า รายการด้วยกันค่ะ ทั้งกาแฟ จี ไอ เห็ดถั่งเช่าสีทองอบแห้ง มีโคราช กระยาศาสตร์ กุนเชียง น้ำยำน้ำปลาร้าขนมเปี๊ยะนะคะ แล้วก็ยังมีกล่อง gift set ข้าวอินทรีย์ทุ่งสำริดค่ะ นอกจากนี้มหาวิทยาลัยนะคะ ก็ได้จัดเตรียมพระพุทธรูปพระพุทธสัพพัญญูสุขโตค่ะ ที่จัดทำในวาระครบ หนึ่งร้อย ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เพื่อมอบให้กับนายกรัฐมนตรี แล้วก็เตรียมมอบเหรียญที่ระลึก หนึ่งร้อย ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาด้วย ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นชุดไตรมงคลนะคะ เพื่อที่จะมอบให้กับคณะรัฐมนตรีอีกด้วยค่ะ
พูดถึงเมนูอาหารเนี่ยน่ารับประทานทุกเมนูเลยถือว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ อดใจรอไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โคราชนะคะ
อ่ะ